สวัสดีค่ะวันนี้เราเล่น กัน ที่ Roblox เราก็เล่น map เครื่องบินนั่นเองโอ้โหเครื่องบิน
Flight attendants, please be seated for takeoff.
มา ไหนดูสิ ฉันก็นั่งอยู่นะคะ กรุณามานั่งโอเคนั่งเดี๋ยวไปเครื่องบิน หนึ่งสอง สาม ไปเลย ไปเลย สองสาม ตอนนี้เครื่องบินกำลัง วิ่งเพื่อที่จะขึ้นไปนิวยอร์กนะคะ ขึ้นไปแล้วโอ้โห ขับดีๆนะ คนตั้งร้อยชีวิต ไปโอเคไงต่อ ก็จะให้ดิฉันทำอะไรต่อ ยังนั่งไม่ได้นะเครื่องบินยังปรับสภาพแวดล้อมยังไม่ได้เลย นี่ โอ้เขียวอือ เราสามารถลุกได้หรือยัง ถ่ายภาพเก็บไว้สักหน่อย
This is your captain from the flight deck. We have reached our cruising altitude. The flight attendant should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes. At this time, please ensure your seatbelt is fastened.
อือฮะ
Thank you.
ยังไงต่อ เราต้องทำอะไรกับผู้โดยสาร เดี๋ยว กาแฟสวยมากกินแต่กาแฟ ได้กาแฟหรือยังคะ ไงต่อ <coughs> โอเค อย่าร้องไห้ได้ไหม เงียบอึบ โอเค ครบแล้วนะคะ ฮะ น้ำเหรอคะอ๋อลืมบริการน้ำไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ๋อลืมบริการน้ำเหรอคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชึบ
This is your captain from the flight deck. We have started our initial descent and will be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
ถึงแล้วนะคะ เสียงป๊อกป๊อกเลย โอ้คุณฮะห้ามเอาสัตว์ขึ้นมานะคะ ห้ามเอาสัตว์ขึ้นมานะคะสายการบินไม่รับสัตว์ขึ้นค่ะ
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
โอ้ไม่มีแล้วเขาจะคุยกับ คุณอยู่ ที่ดินโอเคไปนั่งค่ะ ไหนดูซิใกล้ถึงหรือยัง โหไกลมากเลยอะ ฮะ ถึงแล้วแก ฉันถึงนิวยอร์กแล้ว ถึงนิวยอร์กแล้ว ผู้โดยสารเชิญนั่งก่อนนะคะใจเย็นนะคะผู้โดยสาร ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ตอนถึงก็ฝนตกพอดี ฮะ นิวยอร์กมีหอไอเฟลหรือไม่ อ๋อยังลงไม่ได้นะ กินน้ำกันดีกว่า ต้องมาดูที่เครื่อง อันนี้ก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไป
จากไทยแลนด์ไปนิวยอร์ก
ไม่ไกลมากค่ะ
ไทยแลนด์
นะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ my god โอ้ my god นะทุกคน โหดูเครื่องบินของนิวยอร์ก และดูเราสีแดงเป๊ะเชียว เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยประตูสี อ๋อ เราต้องไปสายการบินไทยที่จอดอยู่ตรงนั้นนะทุกคนนั้น จอด ที่จอดอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ไปเลย
การเลือกที่เป็นคือ สถานที่เดียว
ใกล้จะถึงแล้วนะ ใหญ่มากเลยดูเครื่องบิน ดูล้อเครื่องบินก่อนน้องค่อยไปมากค่ะ ทุกคนเห็นอะไรบ้าง เรื่องน่ากลัวของร่างของเรา โคตรเห็นโต เย้สายการบินของเราก็ได้ทำการเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอสภาพอากาศก็คือขึ้นเลย เดี๋ยวเชิญ เดี๋ยวเราจะรอต้อนรับผู้ทุกท่าน แอร์ก็จะมาเที่ยวที่เยอรมันไม่ใช่สิอะไรนะ นิวยอร์ก นี่มีคนโบอยู่ หอมต้นกล้วยจริงๆ ตรงก็ แต่ลืมจุ่ม ไม่ลืมยานไม่ลืมสัมภาระนะคะ ผู้โดยสารทุกท่าน ไม่ลืมไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวดิฉันขอทำการ ถึงหรือยังเนี่ย มาค่ะ เชิญได้เลยนะคะโอ๊ย เปิดประตูห้องน้ำเป็น ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ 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 นกน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเช็คสิ ปิดอุ้ย เปิดทำไมเนี่ย ถังเก็บน้ำมัน ไหนดูสิ คุณภาพ บริการ ฮะ ขอบคุณค่ะ ตังเพิ่มมา300เอานักบินเสีย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นแอร์โฮสเตส ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย